ขันติต้องยากมากใช่ไหมคะ หรือง่ายๆ ต้องเป็นสิ่งที่ยาก จึงต้องอาศัยวิริยะความเพียร ที่จะถูกต้อง แต่ว่าขันติอย่างนั้นเป็นกุศลหรืออกุศล เพราะอยากได้ เพราะอยากให้เป็นอย่างนั้นอย่างที่ต้องการ ก็อดทนทุกอย่าง คนตกปลา มีขันติไหมคะ กว่าจะ ปลาติดเบ็ดสักตัว ถ้าเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยมีขันติในเรื่องอกุศล อย่างยากป่านนี้ แล้วขันติที่ลึกซึ้งกว่านี้ ที่จะรู้ความจริง เห็นคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขันติที่จะไม่โกรธ ขันติที่จะไม่พอใจ ขันติที่จะไม่สบายใจ ขันติที่จะไม่ขุ่นเคืองแม้เพียงเล็กน้อย รู้ไหมคะว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นได้ เพราะรู้ว่า อะไรไม่ดีไม่ควร แล้วก็ขันติเพื่อจะให้สิ่งนั้นค่อยๆหมดความไม่ดีไม่ควร เพราะฉะนั้นเป็นเรา ถูกต้องไหมคะ และพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าอย่างไร
เป็นขันติของเรา
ไม่มีเรา แต่กำลังเป็นเราเห็น ต้องฟังอีกนานเท่าไหร่ กว่าขันติที่จะประจักษ์แจ้งความจริง เพราะว่าขันติในทางอกุศลเนี่ยไม่ยาก ภาคเพียรไปขยันทั้งวันทั้งคืน ตีหนึ่งก็ลุกขึ้นมาทำงานได้ ใช่ไหมคะ แต่เดี๋ยวนี้เอง ไม่รู้ว่าไม่มีเรา ทุกขณะจนตาย ก็ยังมีความไม่ไม่ใช่ไม่ ก็มีความที่ไม่รู้ว่าไม่ใช่เรา จนกว่าจะขันติ จริงหรือเปล่าแค่นี้ค่ะ สัจจะบารมีเริ่มต้นจากปัญญา ถ้าจริงรู้ได้ไหม ควรรู้ไหม คำถามมา ไม่ใช่ต้องไปบอกใครนะคะ แต่ตัวเองเนี่ยตรงต่อความจริงไหม ว่าอยู่ในโลกของความหลงไหล ในสิ่งที่หมดแล้ว เมื่อวานนี้หมดแล้ว แต่ขณะนั้นนะคะไม่รู้เลยว่ากำลังอร่อยแม้นิดเดียว หลงไหล ติดข้อง แล้วก็ขณะนั้นก็หมดแล้วไม่กลับมาอีก แต่สะสมความติดข้องไว้ ที่จะพอใจในทุกอย่างที่ปรากฏ ทางตาต้องการเห็นสิ่งที่สวยๆงามๆ ทางหูเสียงดนตรีเพราะๆ ทางจมูกกลิ่นหอม รส เป็นไงคะ เมื่อเช้านี้ ต้องอร่อยตามใจชอบ สัมผัส แข็งไปไม่นุ่ม <laughs> อาหารนี่ใช่ไหมคะ หรือว่ากำลังพอดี ทุกอย่างหมด ติดข้องเพราะไม่รู้ เพราะฉะนั้นจึงเป็นอริยสัจธรรมที่สอง อวิชชาและโลภะ เป็นปัจจัยของทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าหมดอวิชชาและโลภะ ประจักษ์แจ้งแล้วเกิดไม่ได้ ถ้าหมด ไม่มีปัจจัยที่จะเกิด เพราะฉะนั้นเริ่มมีความเข้าใจที่มั่นคงว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตามที่เกิด ไม่มีใครสามารถบันดาลได้ เพราะเกิดแล้วตามเหตุตามปัจจัย